สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูดอกปรงนะครับ อันนี้เป็น ปรงนะครับ ฟีล็อกนะครับ เป็นปรงที่หายากนะครับ สายพันธุ์แอฟริกานะครับ ปีนี้นะครับเนาะ เขาก็เริ่มมีดอกให้เห็นนะครับ เรามาดูดอกของเขานะครับ ก็ออกเป็นสีแดงนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับ แล้วก็รูปทรงนะครับเนาะของดอกของเขาก็คล้ายๆดอกบัวนะครับ สีสด แดงสดสวยมากเลยนะครับ เป็นปรงนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างหายากนะครับ ก็ปีนี้ก็ได้เห็นดอกของเขานะครับ ลักษณะใบของเขาก็เป็นใบสีเขียวนะครับ ก็จะมีหนามนะครับ มีหนาม ทุกใบเลยนะครับ ก้านก็จะเป็นก้านสีเขียวนะครับ แข็งแรงนะครับ ก้านของเขาก็แข็งมากนะครับ แล้วก็ ตั้งตรงนะครับ ปรงนะครับฟีล็อกนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสักสี่ต้นนะครับ แต่เท่าที่เห็นนะครับ ออกดอกก็มีแค่ หนึ่งต้นนะครับ กำลังสวยงามเลยนะครับ ปรงต้นนี้ก็กอใหญ่นะครับ สูงมากนะครับ สูงกว่าตัวผมอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ดูลักษณะดอกของเขานะครับ ก็คล้ายๆดอกบัวนะครับ ซึ่งมีสีแดงสดสวยมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็พานะครับทุกท่านนะครับมาชมนะครับ ดอกนะครับของเขานะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ดอกของปรงฟีล็อกนี้นะครับ ก้านเขาแข็งมากนะครับ แล้วก็ใบของเขาก็แข็งนะครับ แล้วก็มีหนามนะครับ คมมากนะครับนะหนามของเขานะครับ ก็ออกแค่ หนึ่งต้นนะครับ ดอกของเขาก็จะแข็งมากเลยนะครับแข็งเหมือนหินเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับรอดูตอนที่เขาแก่นะครับเต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ จะเอาไปทดลอง ขยายพันธุ์ดูนะครับ ว่าเขาจะขยายพันธุ์ได้ ด้วยเมล็ดไหมนะครับ สวยมากนะครับ ก็ได้ทำนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะ มาให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมกันนะครับ ดูไซส์กอของเขานะครับ กอใหญ่มากนะครับ ก็จะมีนะครับเนาะสี่ต้นนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับช่วงที่ผมทำคลิป เขายังไม่มีดอกนะครับ หายากเหมือนกันนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ เรามาลองจับดูนะครับว่า ดอกของเขา แข็งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ แข็งมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ